Money on money, keeping it coming, I'm keeping it coming. I should put some ice on my baby.
ชมรมศูนย์เรียนรู้ฟื้นฟูเด็กพิการอำเภอโป่งน้ำร้อน ได้รับการสนับสนุนงบประมาณ จากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เพื่อจัดทำโครงการพัฒนาทักษะการดูแลคนพิการและเด็กพิเศษในชุมชน เพื่อพัฒนาศักยภาพผู้ดูแลคนพิการและคนพิการ ในการฟื้นฟูสมรรถภาพทางด้านร่างกายและด้านต่างๆ ของคนพิการ เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจให้แก่ผู้ดูแลคนพิการและคนพิการ ให้สามารถดูแลคนพิการและเด็กพิเศษได้อย่างถูกวิธีและมีประสิทธิภาพ และเพื่อพัฒนาทักษะผู้ดูแลคนพิการและคนพิการ ให้สามารถเป็นผู้จัดบริการฟื้นฟูสมรรถภาพคนพิการและเด็กพิเศษได้ โดยมีการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจ ทักษะการดูแลเด็กพิเศษบุคคลพิการ iCare และเทคนิคการดูแลสุขภาพใจของผู้ดูแลเด็กพิเศษบุคคลพิการ Safe Care จากสถาบันแห่งชาติเพื่อการพัฒนาเด็กและครอบครัว ศูนย์จิตตปัญญาศึกษา มหาวิทยาลัยมหิดล
ต่อไปค่ะยกแล้วเงยค่ะโน้มค่ะ
และเสริมเรื่องการนวดไทย จากผู้มีความรู้ความสามารถในชุมชน ซึ่งกระบวนการดังกล่าว เป็นการนำศาสตร์ทางการแพทย์แผนปัจจุบัน การแพทย์แผนไทย และกระบวนการทางจิตตปัญญา โดยใช้ชุมชนเป็นฐาน เพื่อพัฒนาศักยภาพเด็กพิเศษ บุคคลพิการในพื้นที่ชุมชน ให้สามารถเข้าสังคมได้อย่างมีความสุข ตามศักยภาพความแตกต่างของแต่ละบุคคล กิจกรรมแบ่งกลุ่มหัวข้อ แนวทางการเชื่อมโยงการดำเนินงานด้านคนพิการ โดยในกิจกรรมมีการแบ่งกลุ่ม 3 กลุ่ม เพื่อระดมความคิดเห็น การเชื่อมโยงบูรณาการการทำงานระหว่างคนพิการและชุมชน การทำงานระหว่างคนพิการและหน่วยงานท้องถิ่น และการทำงานระหว่างคนพิการและการเข้าถึงองค์ความรู้การฟื้นฟูสุขภาพด้านต่างๆ กิจกรรมสานสัมพันธ์อำลาผู้เข้าร่วมอบรม กิจกรรมนันทนาการสานสัมพันธ์ กระชับความสัมพันธ์ เช็คอินความสุข
Every color bleeds into the same. 'Cause before you go and walk away, yeah, you better know where you're going.
เก็บตกกิจกรรมดนตรีสัมพันธ์ กิจกรรมที่ 2 ติดตามและประเมินผลการนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปปฏิบัติในพื้นที่ และกิจกรรมที่ 3 ติดตามผลปฏิบัติงานและประกาศรายชื่อผู้ดูแลเด็กพิเศษบุคคลพิการในชุมชน โดยวิดีโอคอนเฟอเรนซ์
ได้พิจารณาดูว่าเอ๊ะโอ้เกือบจะทุกคนเลยนะ มีความเหมาะสมมากเลยที่จะได้ประกาศนียบัตรเป็นผู้ดูแลบุคคลพิการเด็กพิเศษในชุมชนนะคะ
กิจกรรมฝึกปฏิบัติทบทวนทักษะไอแคร์ฝึกเล่นกับเด็ก กิจกรรมฝึกลงมือปฏิบัติฟื้นฟูดูแลคนพิการ กิจกรรมแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์ ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงาน
นามาผมก็ท้อใจ คิดว่าไม่อยากจะนวด
กิจกรรมมอบประกาศนียบัตรให้กับผู้ผ่านการฝึกอบรม ผู้ดูแลเด็กพิเศษบุคคลพิการในชุมชน
Money on money, keeping it coming, I'm keeping it coming. I should put some ice on my back. Don't care about no price for my baby. We gon' fuck all night, you drive me crazy. We gon' fuck all night, you drive me crazy. Oh, you chocolate just how I like it. Promise I won't bite it. I see you get excited when I put this tip inside it. I like the